โอเคผมก็วันนี้ก็อยู่ผม Ryo NaCub นี่ก็ห่างหายไปนานนะเออช่วงนี้ก็ลงอาทิตย์ละคลิปกันละกัน คือแบบช่วงนี้แบบเหนื่อยนะเออ ก็ขอพักหน่อยกันไฮไลท์ก็จะแบบพักสักระยะหนึ่งนะ วันนี้ก็จะมาสอน activate panda ด้วยโทรศัพท์นะผมเออ ก็จะมาสอน activate กันเลยนะอืมก่อนอื่นต้องมีแอปนี้นะผมเออ ต้องบอกก่อนนะครับคือ Android สิบเอ็ด ขึ้นไปนะเออ Android สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับผม โอเคผมก็อย่าลืมนะ Android สิบเอ็ด ฟังดีๆนะครับเออ ก็ให้มีแอปนี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปลิงก์โหลดนะเออถ้าใครอยากโหลด Play Store ก็ได้เออแต่ว่าต้องเสียเงินอ่ะ เออแปดสิบเก้าบาทแล้วก็มีแอป Panda แล้วก็ Free Fire นะก่อนอื่นเลยก็เข้าไปที่ตั้งค่าผม ตั้งค่าไหนวะไป แล้วก็ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะแล้วก็เวอร์ชันหรือว่าหมายเลขรุ่นนะแต่ละเครื่องนะก็ถ้าใครมีแบบให้เปิด โอ ที จี ก็เปิดนะครับผมโอเคนะก่อนอื่นเลยก็เข้าไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะเออโอเคแล้วก็นักเลือกตัวเลือกนักพัฒนานะผมเดี๋ยวผมขอเปิดนี้ก่อนแป๊บนึงโอเคเนี่ยนี่นะเข้าใจเข้าใจง่ายหน่อยเออโอเคพอเรามานักปลดหมวดหมวดนักพัฒนาแล้วก็ให้เปิดนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะไม่เชื่อกัน Android สิบเอ็ด นะครับผมเห็นไหม Android สิบเอ็ด เนี่ยเห็นไหมโอเคก็ปึ๊บแล้วก็ตัวเลือกพัฒนาอย่างงกันนะเออนี่ละเอียดสุดแหละเออแล้วก็เห็นไหมแก้ไขข้อบกพร่องไร้สายแล้วก็เปิดไปผมอนุญาตนะแล้วก็อนุญาตปังแล้วก็กดเข้าไปครับผมแล้วก็จะขึ้นหน้านี้นะแล้วให้เราพับหน้าจอครับผมกดปึ๊บปังเรียบร้อยแล้วก็เข้าโหมดไอ้เข้าแอปนี้นะปั๊บเนี่ยพอขึ้นมาแบบนี้แล้วให้เราไปที่ถ้าแบบถ้าใครไม่ขึ้นแบบนี้ให้แบบกดล้างข้อมูลออกแล้วก็เข้าแอปใหม่นะเออโอเคนะก็ให้เราไปที่จับคู่นะปึ๊บพอขึ้นมาแบบนี้แล้วให้เราเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลบออกก่อนนี่นะให้เขียนตัวเนี้ยเห็นไหมเนี่ยสามเจ็ดเจ็ดสองเก้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่นะสามเจ็ดเจ็ดสองเก้าใช่ปะจำไม่ได้ปะเจ็ดเจ็ดสองเก้าโอเคแล้วก็ข้างหลังให้เป็นข้างบนอะเห็นไหมเจ็ดสองหนึ่งเก้าห้าหนึ่ง เจ็ดสองหนึ่งเก้าห้าหนึ่งโอเคประมาณเนี้ย แล้วก็โอเคไปผม ป้อง พอมาหน้าแบบนี้แล้วนะครับผมก็ กดใส่โค้ดไปเลยนะ โค้ด activate panda กดเข้าไปเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะผมให้เราเข้าไป คัดลอกคลิปผมเข้าไปใน Google Chrome แล้วก็ ค่อยคัดคัดลอกนะเออนะครับผม โอเคถ้าใครไม่ได้ก็เปิดเปิดอะไรวะ เปิดเอ่อเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูก็แล้วกันปักแล้วมันก็จะเป็นแบบเหมือนคอมแล้วก็คัดลอกได้นะครับผมโอเคนะ โอเคถ้าใครแบบคัดลอกได้อยู่แล้วก็ไม่ต้องเปิดนะโอเคก็ไปเลย มันก็จะโหลดโหลดโหลดนะปุ๊บรอไปครับผม โอเคผมก็รอมาแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเสร็จนะ ก็กดออกเลยนะ แล้วก็ไปที่แอป Panda เลยผมเข้าไปที่ Panda ได้เลยปุ๊บเห็นไหมก็จะขึ้น Activate อ่าแป๊บหนึ่งนะ โอเคผมก็ให้เรากดไปที่เข้าไป Free Fire เลยนะผมเดี๋ยวผมขอต่อ เมาส์คีย์บอร์ดกันแป๊บหนึ่ง โอเคผมพอเราเข้าเกมมาแล้วก็ นี่นะได้นะผมดูดิ เนี่ยเห็นไหมกดได้หันหันหัน อันนี้ถ้าใครกดไม่ได้เดี๋ยวผมจะ มาบอกวิธีการเปิดนะถ้าทำตามนี้ไม่ได้ก็คือ ตามนั้นแหละครับเออผมก็ไม่รู้สาเหตุแล้ว โอเคผมก็มาอยู่ที่ตั้งค่านะก็เห็นไหมเนี่ยการตั้งค่าเพิ่มเติมหมดเข้าไปที่โหมดพัฒนาเหมือนเดิมแหละ แล้วก็แก้ไขข้อบกพร่องแล้วก็ ติดตั้งผ่าน ยู เอส บี นะผมหรือว่าจะวินิจฉัยก็ได้นะครับผมเออเปิดสามอันนี้เออถ้าจะชัวร์ๆนะ โอเคผมก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายเลยครับแล้วก็จุ๊บ